ยเสนี เออ เออบังคมไหว ทูลว่าพระองค์ เอ่ย ทรงชัยเอ่ยให้ มาเอ่ยทูลข่าวเอ่ย เอ่ยปัจจามิ แสงอาทิตย์ ฤทธิ์ที่ร้อนเอ่ย มังกรกัน เอ่ยไปโรมรันเอ่ยเสียธรรมเอ่ย เอ่ย ขอให้พระองค์ เอ่ย ทรงฤทธิ์ ไปเข็นข้างเอ่ยปัจจามิตร เอ่ย เอ่ย ให้ รณา
ได้ ออก หอกความ อัปปรา โร ธา ลือเน เห็นเส รี ยินบอก ออกว่า ปรา โร ธา ลือเน เห็นเส รี ลุกขึ้นกระทืบปาก วาดไว้ เม อายกาลสุนเอ่ยยา สีลุกขึ้นกระทืบปากวาดไว้ เม อายกาลสุนเอ่ยยา สี มาพูดให้เป็นลาง มาพิธี ชีวิตมึงถึงที่จากบ้าน มาพูดให้เป็นลาง พิธี ชีวิตมึงถึงที่จากบ้าน คิดนิดเดียว ว่ารับสั่งจึงหยุดยั้งยกโทษเอ่ยโปรดเอ่ยหากคิดนิดเดียวว่ารับสั่งจึงหยุดยั้งยกโทษเอ่ยโปรดเอ่ยว่าพระ ทางทรง สอนชัย มา ไม่ ออกจากโล พี ที ว่าพระ ทางทรงเอ่ยสอนชัย พระ ไทยออกจากโล พี ที
ลูกตอนกระจายเป็นสายฝนต้องพวกลิงปนไม่ทนได้ต้องพระอนุชาเสนาในโลกไทยไม่เป็นทรงพระดี ว่าเวย ว่าเวยสหัสนัยเอ่ย เหตุใด ไปเข้า ไปเข้าข้างพวกยักษ์มาแผลงพรานมาแผลงพรานกระลัก กระลัก ตามใจเอ่ย กูจะลาชีวัน ชีวันให้บันเออไร ให้สาใจ ให้สาใจ อินทรา อินทราใจอาธรรมเอ่ย ว่าตามเพ่งโผล เพ่งโผลโจรทยานขึ้นตีควานขึ้นตีควานท่ายขชา ท่ายขชา อาสันเอ่ย นางหักคอขชา คอขชาเอรา วันขึ้นชิงคัน ขึ้นชิงคันตอนสัก ตอนสัก มังควานเอ่ย
เอยเอยเอย เอยเมื่อนั้นเอยอินทรชิตฤทธิไกร ฤทธิไกร เอยใจหาญเอยไม่หลีกรบขบฟัน ขบฟัน ประจันบาน ร้อนรานผันพัน ผัดพัน ทัน ที หันเฮียนเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า หน้าซ้อนจ้องเอ่ยตีต้องหนุมานหนุมานเอ่ยชาญชัยสีเอ่ยตรงกระเด็นไป กระเด็นไป กับเสียงเกลียว สลบพับ อยู่กับที่ อยู่กับที่ อยู่ ห่างนาน
มีชายไพรี นา อาสุรินสวนสาเออ โยนี โส เอ เข้ามากอด อนุชา เออโศกา เออ
คำแหลงพระจักรีจึงคลานเข้ามาไป ถวายบังคมพระตรีภูวนัยแล้วกราบทูลมูลคดี ว่าวันนี้ตรีเนตรกับเทพบุตรและอัปสร มาจับระบำรำฟ้อนบนเวหา แล้วแผลงสอนต้องอนุชาและกลากร ข้าพระบาทเข้ารานรอนหักคอคชา ต้องขัดสินองค์อินทรา ปิ้นว่าชีวันจะบรรลัย ขอพระองค์ผู้ทรงชัยทรงทราบใต้เบื้องพระบาทา
ดูกระพยาพิเภกเอกโหราผู้ภักดี เหตุไฉน ยายโกสี จึงมีจิตคิดอาถรรพ์ พระลักษณ์และคนสวาจะอาสันหรือหาไม่ จะมีวิธีแก้ไข อย่างไรบ้าง จงแถลงให้แจ้งกระจ่างเถิดโหรา
ข้าแต่สมเด็จพระจักรา รามาวตาร อันอินทรชิตขุนมารจำแรงแปลงกายา เป็นองค์อมรินทรามาชิงชัย ซึ่งสอนศิษย์อิทธิไกรชื่อว่าพรหมา พระอิศวรเธอประสาทประสิทธิ์ให้ สัพพยา ที่แก้ไข ได้อยู่ในภูผา ชื่อว่าอาวุธ ขอพระองค์ทรงใช้ ให้วายุบุตรรุดไปยกเอาสิงขร รีบไปพลา มาแก้สอนก่อนรุ่งแจ้งแสงอุทัย ขอสมเด็จพระตรีภูวนัยได้ทรงทราบเถิดพระเจ้าข้า
ดูราหนุมานทหารเอก จงไปทำตามคำพิเภกที่แจ้งไว้ อย่าชักช้า ให้ไป ให้ทันการ
กำแพงหนุมานน้อมรับพระราชบัญชา สำแดงแรงฤทธิ์ก็คุณฟ้า นภาลัย
ฝนตก ถนนลื่น
อย่าละเลยตรวจเช็คสภาพยางรถยนต์
อย่าละเลยการวางแผนก่อนเดินทางครับ
อย่าขับรถด้วยความเร็วสูง
อย่าละเลยการตรวจเช็คระบบเบรกในหน้าฝนนะคะ
อย่าใช้รถหากไม่จำเป็น
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรี บริษัท อี แอนด์ อี Inter Service จำกัด บริการสายงานด้านวิศวกรรม ติดตั้ง ซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า เครื่องจักร เครื่องปรับอากาศ งานเชื่อม งานก่อสร้างทุกประเภท และงานผลิตชิ้นส่วน วัสดุทดแทนธรรมชาติทุกชนิด บริษัท อี แอนด์ อี Inter Service จำกัด ได้รับรองมาตรฐาน ฝีมือแรงงานแห่งชาติ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เชื่อมั่นในบริการ ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ สิบสาม ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โทร ศู แปด ห้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก แปด อี เอ็น อี Inter Service คุณภาพได้มาตรฐานบริการประทับใจ
Goodyear, one revolution ahead.
Good.